ความรู้สึกครับผมทั้งคู่ฮะเป็นไงบ้างมาร่วมงาน
ครับผมวันนี้นะครับผมก็มาร่วมงานกับ CeraVe นะครับผมก็จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ร่วมงานกับ
ใช่ครับผม
CeraVe แล้วก็จะบอกว่าเป็นคนที่ชอบ summer อยู่แล้วแล้วกลางสยามอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราก็แต่งตัว
ใช่
costume มาเหมือนกับว่า summer ท้าท้า
ใช่
summer เลยเหมือนไป่ทะเล
ใช ใช่ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่างานจริงก็คือจัดบริเวณหน้าตรงสยามลานสยามเนี่ยก็ใหญ่มากครับผมทุกคนแล้วก็มีแบบว่า prop แบบเยอะมากก็อยากให้ทุกคนมาเดินเล่นกันที่นี่เหมือนกันนะครับผมใช่
ใช่ครับผมเพราะว่าเปิดวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมใช่ใครมาสยามก็อย่าลืมแวะมาที่ CeraVe นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ได้ครับผม
ครับ ปกติปกติแล้วเราเป็นแบบแฟนแฟนแฟน CeraVe อยู่แล้วหรือเปล่ามีใช้อะไรตัวไหนบ้างฮะ
ปกติผมใช้อ่าเกี่ยวกับมอยเจอไรเซอร์ตัวครับผมก็คือเป็นกระปุกใช่ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าความชุ่มชื้นเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบผิวแห้งครับผมแล้วก็จริงๆเป็นคนที่ชอบตากแดดครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าคือเป็นคนส่วนตัวชอบชอบทะเลแล้วเวลาไปทะเลก็จะตากแดดล่าสุดก็ไปไปมาครับผมก็เลยจะแบบอาจจะผิวคล้ำแต่ว่าผมก็พกตัว
ครับ
CeraVe ไปด้วยครับผมใช่เพราะว่าเหมือนกับช่วยเรื่องความชุ่มชื้นให้กับตัวครับผม
ได้ครับผม ใช่ผมก็น่าจะเป็นเอาไว้ที่โฟมล้างหน้าแล้วกันครับผมใช่เพราะว่าแบบเอาจริงๆก็ใช้มานานแล้วเพราะว่ามีคนแบบมาจากพี่สาวแนะนำอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อมาฝากแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบ natural อะมันความความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างที่จะแบบ
ครับ
clean อะไรเงี้ยครับก็เลยใช้ใช้มาเรื่อยๆเลยครับ
อ่าเอาฝากผลิตภัณฑ์นี้นิดนึงฮะ
ครับผมก็อยากจะฝาก CeraVe นะครับผมก็จริงๆจะบอกว่าใครที่ผิวหน้าอาจจะแบบคือจริงๆ CeraVe มีหลายสูตรมากครับผมก็เอาให้ทุกคนเหมือนกับเลือกตามที่อ่าสูตรสภาพผิวหน้าของแต่ละคนนะครับผมแล้วก็จริงๆอ่าส่วนตัวผมใช้กับตัวด้วย
ใช่ครับผม ใช่ใช่
ก็ถ้าใครเหมือนกับอ่าอยากลองที่จะทาตัวหรือบำรุงตัวก็แนะนำครับผมแล้วก็จริงๆจะบอกว่ามีพวก
อ่า
cleansing ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับใครแต่งหน้าหรือว่าจริงๆ
ใช่
ไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ครับผมเหมือนกับทากันแดดทุกวันนะครับผมก็รู้สึกว่าอยากจะต้องใช้เหมือนกับเอ่อเป็น
อืม
cleansing foam ด้วยครับผมใช่
ใช่ครับ ก็สรุปให้ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีผิวแข็งแรงนะครับเป็นแบบประการผิวชั้นดีก็ต้องใช้เซราวีครับผม
ใช่ครับผม
พบเธอเป็นไงบ้างคะตอนนี้ถึงไหนแล้ว
พบเธอเป็นยังไงบ้างก็ตอนนี้ก็เพิ่งไปเพิ่ง หนึ่ง เอ็ม ไปนะครับผมใช่หนึ่งล้านวิวนะครับผมก็จริงๆต้องขอบคุณทาง
ครับผมอ่าใช่ใช่ ขอบคุณทุกทุกคนครับผมใช่
พี่ๆแฟนคลับนะครับผมแล้วก็ทุกคนเลยที่ support พวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนการเขียนบทแล้วเพราะว่าจริงๆผู้กำกับพี่เด่นก็มาเล่าให้ฟังตลอดว่า
อืม
ไปถึงไหนแล้วครับผมแล้วก็ส่วนตัวของพวกเราแล้วก็นักแสดงคนอื่นก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีการเรียนพูดเพิ่มขึ้นแน่นอนครับผมใช่ตอนนี้ก็
ใช่ใช่ ใช่ครับ
หาตารางที่ตรงกันอยู่ครับผมสำหรับเนทเจเจแล้วก็ลาเต้คิมนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
ตัวละครอื่นๆที่มาร่วมจอยด้วยก็จริงๆ ผู้กำกับก็เริ่มหาแล้วครับผมแต่ว่าเขายังไม่บอกผมใช่จริงๆจริงๆนี่อยากรู้มากว่าใครจะมารับบทเป็นใครเป็นอะไร
ค่ะ
อ่า
อย่างเช่นตัวพ่อพ่อของพี่ภพอย่างนี้
อ่า
รู้ยังว่า
หรือ
ฮะ
ทำไมเขาถึงไม่บอก
อ่าผมเข้าใจครับว่าทำไมไม่บอกเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าบอกผมปุ๊บทุกคนรู้แน่นอน
ใช่ครับผมวันนี้ก็รู้กันแล้วว่าใครเล่นบ้างนะครับผม
ใช่แต่จริงๆอยากอยากรู้มากเหมือนกันว่าใครที่จะมาเล่นเหมือนกับมาเสริมทัพของภพเธอครับผมใช่หรือว่าถ้าใครมีตัวละครไหนที่แนะนำหรือว่ามองไว้ว่าเอ้ยคนนี้น่าจะเหมาะอย่างเงี้ยก็สามารถ่แท็กบอกได้ในแฮชแท็กในใน
อ่า อืมใช ได้ได้ได้ใช่ครับผม
X นะครับผม
อ่าอ่ะเจเจเอ่อซีรีส์เราตัวประกันนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าใช่ครับผม อุ้ย
ได้ได้ดูหรือยัง
ดูดูแล้วครับผมดูก็คือเปิดมา อี พี แรกก็ตายคนแรกครับผม <laughs> ก็คือแต่ว่าเหมือนมันมันตอนนี้มันมีฉายถึง part หนึ่งถึง part ห้าใช่ไหมครับทุกคนก็น่าถ้าถ้าทุกคนได้ดูถึง part ห้าน่าจะเห็นผมตอนท้ายแล้วใช่เพราะว่าไม่ได้ตายจริงครับผมก็ เป็นเหมือนกับการวางแผนร่วมมือกับคุณครูใช่เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคุณครูเขาอยากจะสั่งสอนนักเรียนประมาณนี้ใช่ ว่า เหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าในเรื่องมันเป็นการที่แบบบูลลี่จนมีคนเสียชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคุณครูก็เลยต้องการสอนคนในห้องเรียนให้ แบบว่าคิดได้เราจะได้ไม่ต้องทำอีกแต่ว่าผมว่าจุดพีคอะมันอยู่ อี พี ท้ายๆครับผมมันยังมีมากกว่านี้มันอาจจะมีคนที่ จริงก็ได้นะ ใช่ครับผมต้องรอดูใช่ใช่
แล้วเราเป็นตัวพีคด้วยหรือเปล่า
อะไรนะครับผม
เราจะทำให้มันพีคด้วยหรือเปล่า
ผมนี่เป็นคนที่พีคไหมไม่รู้แต่ว่า ใส่เสื้อยืดขาวอยู่คนเดียวแล้วครับหลังจากนั้นไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแล้วครับผมใช่
อ่าทีนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัว secret แน่นอน
เป็น secret ไหมขอนึกก่อนนะฮะก็อาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีตอนที่แบบว่าได้ทำอะไรบางอย่างมากขึ้นใช่ครับผมแต่ว่าโดยรวมผมว่ามิติของตัวละครทุกตัวมันจะค่อนข้างที่จะมีหน้าที่แล้วก็มี ความคิดของมันแล้วก็ เหมือนมันเป็นเทาๆทุกตัวครับในเรื่องเนี้ยแบบมันจะบอกว่าไม่มีใครที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีใครที่ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับใช่
แสดงว่าก็มาตีแผ่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับอีกเรื่องหนึ่ง
เหลืออีกกี่ อี พี คะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับเอ่อน่าจะ part part ท้ายน่าจะปล่อยมาแปด อี พี ครับน่าน่าจะใช่ ไม่ชัวร์เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าถ้าจำถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแปด
พี่เนทได้ดูได้ดูน้อง
ใช่
เห็นครับเห็นตอนที่น้อง <laughs> น้องโดน
อ่าเห็นเลยไม่ได้บอกว่าดูว่า
เห็น เห็นรูปเห็นรูปเห็นรูปว่าน้องโดนแทงหน้าอกใช่ตอนแรกก็แบบโหเศร้าจังเลยอ่ะน้องตายแล้วเหรอ
อ่า
ตายไวจังเลยใช่ไหม
อย่างเงี้ย ตายไวจังเลยแต่ว่าเขาก็แบบขิงๆว่าแบบเดี๋ยวรอดูเลยว่าแบบตายไม่ตายอย่างเงี้ยใช่
เขาแซวผมอยู่บอกว่าทำไมดูอ้วนๆตอนนั้นถุงเลือด
<laughs>
ถุงเลือดครับทุกคนผมใส่ถุงเลือดไว้ตรงนี้แล้วมันก็เลยชื่อ
ยังไม่ได้พูดเลย
แซว
เอาเหรอแซวแซว
เดี๋ยวให้ดูหลักฐานไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันเป็นถุงเลือดนะครับทุกคนแก้ข่าวที่มันเห็นป่องๆใช่
ฝากให้แฟนๆติดตาม
ขอให้แฟน
อ่าก็ฝากทุกคนนะครับอ่าติดตามนะครับโฮมรูมยี่สิบเก้า ตัวประกันนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ได้ครับก็ดูได้ทาง ทรู ไอ ดี ตอนนี้ อี พี หนึ่งถึง อี พี ห้า ครับแล้วก็ อี พี ถัดไปน่าจะมาวันที่
ครับ
สิบแปด เมษายนครับผมใช่ฝากทุกคนด้วยครับ
อวยพรสงกรานต์ให้แฟนๆหน่อย
ใช่
ครับผมก็อยากจะอวยพรสงกรานต์นะครับผมก็ถ้าใครเดินทางไปต่างจังหวัดก็อยากให้เอ่ออยากให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็เดินทางระมัดระวังด้วยนะครับผมแล้วอยากจะบอกว่าถ้าใครที่ออกไปข้างนอกนะครับผมก็ ดูแลกันดูแลดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเพราะว่าคนน่าจะเยอะแน่นอนครับผม
ได้ครับผมก็เหมือนกับที่พี่เนทบอกก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังนะครับผมก็ เรื่องการขับขี่นะให้ปลอดปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับแล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆหรือว่าจะมาเล่นน้ำกับพวกเราก็ได้นะครับสักที่หรือเปล่า
ใช่ครับผม เดี๋ยวก็เจอแหละ
ถ้ามายิงกับพวกเราอาจจะโดนยิงเข้ากลางใจนะครับผมเออ
อื มอยากโดนจริงๆเข้ากลางใจนะ
สักหน่อยนะสักหน่อยไหม
แหม
ฮะ
อะไรนะครับ
ยิงเข้ากลางใจสักหน่อยไหม
ใช่อะไม่แต่ว่าส่งส่ง
<laughs> เขาไม่เล่นกับผมเลยอะ
สงกรานต์สงกรานต์ก็สงกรานต์ก็จริงๆก็แอบแบบคุยกับน้องไว้อยากพาไปเที่ยวเหมือนกันครับผม
ใช่ เขาจองตัวไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่กำลังเล่นตัวอยู่กำลังคิดอยู่เอ๊ะหรือว่าเราจะไป
เล่นตัวอยู่เล่นตัวอยู่
พักผ่อนดีอะไรอย่างงี้หรือไปเที่ยวดีหรือว่าไปกับเขาดีอะไรอย่างงี้
ไม่เอาอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำไปด้วยกัน
อื มขอคิดก่อนนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้แฟนๆรอลุ้นดูสิว่าจะมีรูปหรือมีคลิปว่าไปไหน
นั่นน่ะสิฮะ
ได้เลยครับผม
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ